เรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเอช้างป่าที่ ในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์นี่นะฮะปรากฏว่าแหม ตายครับแล้วอย่างที่เห็นในภาพนี้เป็นช้างสีดอเพศผู้ที่ว่าไม่มีงา อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีน้ำหนักประมาณ สองจุดห้า ตันหรือประมาณ สองพัน กว่ากิโลกรัมครับถูกยิงที่บริเวณกกหูด้านซ้าย จนในหัวทิ่มลงไปในร่องน้ำในสวนยางของชาวบ้านที่ติดอยู่พื้นที่โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับหรือว่าโครงการกุญชรนะครับ ซึ่งต่อมาทางพนักงานสอบสวนสามารถติดตามตัวคนยิงมาได้ภายในคืนเดียวกันครับ ทราบชื่อก็คือนายณรงค์อ่อนภักดีชาวบ้านที่เฝ้าอยู่ในไร่ติดกัน ล่าสุดนี้นะฮะตำรวจพิสูจน์หลักฐานและก็ทีมสัตวแพทย์ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี คือร่วมกันไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับโดยเริ่มต้นจากมีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธี นะฮะจากนั้นก็ทางตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไป ทำการตรวจสแกนโลหะบนลำตัวของช้างสีดอตัวดังกล่าวเพื่อหาวิถีกระสุน ก็พบว่ามีร่องรอยการถูกยิงจากอาวุธปืนลูกซองเบอร์สิบสองซึ่งก็มีลูกปลาย จำนวนเก้าเม็ดนี่นะฮะฝังอยู่ที่บริเวณขมับซ้าย แล้วก็ที่บริเวณใบหูทะลุหลังหูด้วยนะฮะ ทางสัตวแพทย์นะครับก็มีการตรวจสอบเหมือนกันฮะต้องมีการผ่านะ
ค่ะผ่าตามรอยกระสุนเลยไปเจอว่าเม็ดหนึ่งทะลุเข้าไปที่กะโหลกฝังในก็คาดว่ากระสุนเม็ดนี้น่าจะเป็นเหตุทำให้ช้างล้มนะคะจากนั้นก็ผ่าซากช้างเพื่อนำชิ้นเนื้อจากอวัยวะต่างๆภายในไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุการตายที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเป็นคดีความนะคะ
ครับครับ
ทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับนายณรงค์ผู้ต้องหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะหรือในหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและถือว่าผิดพรบ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะห้ามไม่ให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง
ครับ ฮะ เออเรื่องช้างป่าตายในพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อะไรแบบนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะไปเริ่มต้นตั้งแต่ปลายเดือนสักพฤษภาคม
ใช่ค่ะ
ผลปรากฏว่าโอ้ช้างป่าเนี่ยนะฮะตายไปรวมแล้วประมาณสักสี่ตัว ซึ่งนี่ฮะเพียงแค่เดือนเดียวนะและอย่างตัวล่าสุดเนี่ยนะฮะคือว่าถูกยิงฮะ แล้วชาวบ้านที่ว่าเป็นคนยิงเนี่ยเขาอ้างว่าเพื่อเป็นการป้องกันตัวนะเนื่องจากว่าช้างเนี่ยวิ่งมาในระยะที่ประชันชิด แต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ยังอ้างต่อไปนะครับว่า สาเหตุที่บอกว่าต้องป้องกันตัวเนี่ยว่าช้างเนี่ยเคยทำร้ายคนเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วว่าอย่างนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราย้อนนะฮะ เห็นว่าช้างตายก่อนนั้นนี่ฮะบางทีไปถูกรวดไง มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าคือว่าถ้าเกิดว่าไปปล่อยกระแสไฟฟ้า เกินที่กฎหมายกำหนดเงี้ยถือว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วย แล้วมันไม่ใช่แบบว่าช้างแค่กระตุกเนี่ยฮะแล้วมันหนีนะ พอมันโดนแล้วมันตาย แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ลวดแบบว่าแค่แบบสะกิดไปเนี่ยฮะแล้วรู้สึกว่าระคายเคืองแบบนี้เนี่ยช้างก็สามารถข้ามเข้ามาได้อีกเพราะบางทีเนี่ย เขาใช้วิธีการแบบนี้ครับไปหักต้นไม้ที่ว่าอยู่ใกล้ๆลวดหักแล้วก็เอาต้นไม้เนี่ยล้มทับ ตัวลวดที่ว่าปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วก็เดินข้ามมาทำลายกัดกินนะฮะพืชผลทางการเกษตรของของชาวบ้านก็เกิดความ ขัดแย้งกันระหว่างคนกับช้างป่าแต่นี้ไปไล่เองไม่ได้นักวิชาการบอกว่าไล่เองเนี่ยช้างนี่ยิ่งดุเลยแต่นี้เราก็เห็นนะว่าเขาเนี่ยออกมาจากพื้นที่ป่าแล้วมาหาอาหารไง
ค่ะ
นะ
ย้อนกลับไปตัวที่ตายก่อนหน้านี้คือตัวที่สามเนี่ยนะคะที่โดนยิงเนี่ยนะคะ
เออ ครับ ครับ เออ อืม
ไม่ได้ตายทันที
ครับ
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปตรวจสอบว่าหลายครั้งหลายคราเป็นแบบนี้คือยิงอาจจะไม่ได้ต้องการจะให้ตาย
อืม
ใช่คือยิงเพื่อป้องกันตัวไม่ได้ตายทันทีก็จริงแต่ว่าเขาเจ็บนะคะ
อืม ครับ ครับ โอ้
เจ็บแล้วก็เจ็บอยู่ตรงนั้นไม่มีใครที่ไปช่วยไปรักษาเจ็บอยู่นานตัวที่สามนี่เจ็บอยู่นานเป็นเดือนเพราะว่าถูกยิงท้ายที่สุดก็ตายไปในที่สุด
อืม ครับ
เหมือนกันค่ะกรณีของการโดนไฟฟ้าก็เหมือนกันซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจ
ครับ อืม
กับชาวบ้านในพื้นที่
ครับ
ทั้งเรื่องของการออกมาไล่ช้างการป้องกันการใช้อาวุธปืนรวมถึงการทำรั้วไฟฟ้าด้วย
อืม ฮะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณเผชิญหน้ากับช้างเนี่ย วิ่งออกมาดีกว่า ไม่งั้นถ้าเกิดไปเผชิญหน้ากันไปใกล้กันไปขับไล่กันแบบนี้ฮะมันก็ไม่พ้นกันที่ว่าเกิดปัญหาความขัดแย้งกันแล้วหนีคือว่าหนีแบบทางตรงไม่ได้นะ เจ้าหน้าที่อุทยานเคยสอนมาครับว่าเวลาหนีช้างเนี่ยวิ่งแบบซิกแซกนะฮะ ถ้าเกิดว่าวิ่งทางตรงเนี่ยด้วยความที่ว่าเขามีกำลังเยอะวิ่งเร็วโอกาสที่มากระชั้นชิดกับเราเนี่ยง่ายมากนะครับ
ค่ะ
มาเตือนกัน